เนี่ยพี่น้อง ได้ไส้หมูตันมาไส้อ่อนมา สิฟ้าวต้ม สิฟ้าวต้มแล้วสิซอยยำ ที่แรกว่าสิย่าง ถ้าฝรั่งเห็นฝรั่งสิ อั่น สิย้าน ก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าว อั่น หั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยบ่ให้เขาเห็น ย้านเขาเห็นผีกระสือนำพี่น้องเอ้ย ของรักของแพงของแซ่บของนัวตั่วเนาะแนวนี้เนาะ สั่วสิได้กินบ่ได้กินง่ายง่ายเดะไส้หมูตันนี่ แต่ถ้าบักฝรั่งมันมาเห็นนี่มันฮากแตกตายโลด แต่ว่าสิต้มแล้วสิซอย ซอยแล้วยำเขาบ่รู้ดอกว่าอิหยัง บัดยำแล้วมันบ่รู้ซ้ำว่าหยัง ตั๋วว่าหยังเขาก็กินนำได้ เนี่ย เนี่ยพี่น้องผีกระสือ ผีกระสือไส้อ่อน ไส้งามงาม สิยำ ว่าสิย่างกิน ว่าสิย่างก็บ่ได้ย่าง เขาสิมาเห็นก่อน สิต้มแล้ว สิยำไส้หมูตัน ย้านฝรั่งมาเห็นผีกระสือนำ มาเบิ่งผีกระสือ กินหยังเขาก็บ่ว่าดอก แต่ว่าก็บ่อยากให้เขาเห็นนำ เขาบ่กินเขาขี้เดียดเรา เขาให้ เขาให้เรากินเขาบ่ติ แต่ว่าบ่อยากให้เขาเห็น ถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็กินข้าวเขาบ่แซ่บ ก็เลยสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวอันนี้ เนี่ยพี่น้องต้มแล้ว ต้มแล้วไส้ใหญ่ใหญ่งามงาม สิซอย สิซอยจิ้มแจ่วกิน ตำแจ่วส้มส้มกิน ตำบักหุ่ง กินบ่หมดดอกกิโลหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวก็สิบาดนั้นก็สิซอยยำ กะว่าเขาเลิกงานมาแล้วก็มันบ่เห็นเป็นไส้แล้ว เนี่ย กิโลหนึ่งเด้อนี่เด้อ มีแต่ไส้งามงาม ซอยเป็นตอนน้อยๆน้อยๆแล้วยามกินให้เขากินนั่งโต๊ะนำเขาเขาก็สิบ่ย้านเรา อันอันสิซอยจิ้มแจ่วกินผู้เดียวซะก่อน เหลือหั้นก็สิเอาไว้ท่ายำ ไส้ตันพี่น้องไส้ตันไส้หมูตัน ไส้อ่อน สิต้มกินกับตำบักหุ่งจิ้มแจ่วส้มส้ม เหลือก็สิยำ เฮ็ดงานเฮ็ดการ แต่เขากลับมาเหลือแล้วซอยหมดแล้วเขาก็บ่รู้ดอกว่าเขาเป็นผีกระสือ ใส่ผีกระสือเขาย้าน ถ้าเขาเห็นแนวนี้เขาก็ย้านเรา ล่ะเขาจั่งว่ากิน กินอาหารฝรั่ง นั่งจนท้องอืด เออสู้สเต็กลาวบ่ได้ขากะปูยำจวดจวด มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่มากินไส้ ไส้ผีกระสือพี่น้อง Nicht backen, ja? ผีกระสือผีกระสือ
Mach nochmal die.
Ja.
Gut, Ton machen wir ja noch.
Nicht reden selber. Ich sag meiner, meiner Tochter hat zehn Krebs gegessen. กล่องมันบ่ปะหลังของ
Ich mach das sicherheitshalber nochmal mit meinem.
Hallo, hallo. Ja, mein Geschenk Geburtstag. Mit dir, Mann, ja?
Ich sehe schon, was da für mich ist.
Nicht denken. Einfach stehen bleiben.